ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องเทพธิดา สู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับจารย์บาร์บี้เนาะวันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิปความรักให้กับราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวันที่ 20 เมษายนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ ขอดูโพยนิดนึง เป็นการแบ่งวันที่ตามตะวันตกนะคะ การอ่านก็เป็นการอ่านแบบ general reading คือการอ่านทั่วไปที่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง 100%สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้จะมีทั้งแบบโทรคุยอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็แบบพิมพ์ถามตอบนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มากันได้เลยเนาะแต่ว่าบี้จะเปิดไพ่นะคะที่เป็นไพ่ พื้นดวงนะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคม ใครที่สนใจอยากลงเรียนคอร์สนะคะ ตอนนี้บาร์บี้เปิดคอร์สอยู่ทั้งหมด 5 คอร์ส เป็นคอร์สเรียนไพ่ยิปซี Advanced คอร์สที่ 1 นะคะ คอร์สที่ 2 เนี่ย จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับคอร์สไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่ Romantic Angel เป็นเกี่ยวกับ Oracle ความรักนะคะไพ่คาร์ดที่ 3 เนี่ยจะเป็นคาร์ดไพ่พระพิฆเนศนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการงานการเงินประสบความสำเร็จนะคะ คาร์ดที่ 4 จะเป็นเกี่ยวกับเบอร์มงคลบัญชีมงคล ส่วนคาร์ดที่ 5 นะคะ จะไม่ใช่เป็นคาร์ดดูดวงและจะเป็นคาร์ดจิตวิทยาคาร์ดแรกตอนนี้มีเพื่อนๆลงเรียนค่อนข้างเยอะพอสมควรเดี๋ยวจะปิดแล้วนะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับ สำหรับคนที่อกหักเสียใจลืมแฟนเก่าไม่ได้ move on เป็นวงกลมนะคะ อยากลืมแฟนเก่าอยากที่จะไม่แค้นแฟนเก่านะบางคนอาฆาตแค้นแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อยากที่จะปล่อยวางอยากที่จะไม่เจ็บปวดเรื่องความรักอีกต่อไปแล้วนะคะ บอกเลยราคาคุ้มค่าทำให้คุณแบบไม่ต้องมานั่งดูดวงประมาณ 384 รอบนะคะ เรียนครั้งเดียวจึ้งแล้วก็สภาพจิตใจดีกลับไปแบบสวยๆเลยนะคะคลาสนี้รับรองได้ผลแน่นอนนะคะ จากประสบการณ์การเรียนจิตวิทยา แล้วก็การช่วยเคสมาหลายๆเคสประมาณหลายพันเคสนะคะ คอร์สนี้เนี่ยราคานะคะ ราคา Early Bird จริงๆบาร์บี้สอน ต้นปีหน้าใช่ไหมแต่ราคา Early Bird ถ้าทุกคนมาจองทันนะคะ จะเป็นราคาไม่ถึงหลักพันจ้าแต่ราคาจริงๆ ถ้าคนที่เข้ามาจองหลังจากตอนที่พี่สอนไปเนี่ยราคา 4,000 up บวกแล้วบาร์บี้บอกเลยว่าวันนี้ถึงคุณจะไม่เห็นค่าคอร์สนี้ แต่ต่อไปคุณจะต้องรู้สึกเห็นค่ามัน แล้วก็มาขอบาร์บี้เรียนแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยไม่ต้องเจ็บปวดกับความรักอีกต่อไปเนาะ แล้วก็สินค้านะคะ เร็วด่วนทันใจนี่เลยนะคะ น้ำพริกแคบหมูใครที่สนใจชิ้นใหญ่บะเบ้งเฮงมากเลยนะคะ ดูสิ อร่อยมาก ใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาได้เลย มีหลายน้ำพริกนะ แต่อันนี้คือไว้กินแบบข้าวสวยร้อนๆ หรือว่า กินแบบโรยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ ดื้อมากกินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ รับรองสูตรนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน มีหลายน้ำพริกหลายสินค้ามากมายนะคะ แอดไลน์มาได้เลยเนาะ สีคือดื้อมากชิ้นใหญ่แบบเบ้งเลยนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ ราศีพฤษภเนาะความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เอาคนที่มีคู่มีคนคุยก่อนนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะแบ่งสถานะเป็น3สถานะนะคะ คนที่มีคู่นะคะ ไพ่8ดาบกับไพ่ Hanged Man นะ คือความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนแบบอยู่กัน ไปเพราะว่าหน้าที่นะคะ อยู่กันไปเพราะแบบ เหมือนแบบเอาจริงๆมาไม่รู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวกันจริงๆนะ มันเป็นแฟนเป็นครอบครัวเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ อยู่ด้วยกันอะไรกันก็จริงอะแต่ว่าเท่าที่ดูจากไพ่แล้วอะมันเหมือนกับว่า อยู่ด้วยกันก็จริง แต่ว่า มันหมด passion อะนะคะ แล้วมันก็เหมือนแบบเหมือน lonely อะเหมือนมีแฟนก็เหมือนไม่มีเหมือนแบบอยู่กันไปก็งั้นๆอะไรมันไม่ได้มี activity หรือว่าแต่เหมือนต่างคนต่างอยู่ไม่ได้แบบสนใจอะไรกันขนาดนั้นอะก็อยู่กันไปอยู่เพราะว่าต้องอยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็เท่าที่บาร์บี้มองนะคะ ก็ ปัญหาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าจริงๆคุณสองคนนะในเรื่องของความรักเนี่ย มันมีข้อบกพร่องในเรื่องของการสื่อสารนะคะ คุณและเขาเนี่ยจะต้องต่างฝ่ายต่างต้องแบบสื่อสารกันให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่สื่อสารกันเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันไปไม่รอด เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเก็บนะคะ ไม่พูดออกมาตรงๆว่าเฮ้ยจริงๆเราต้องการอะไรอะไรเงี้ยแบบเก็บน้อยใจเงียบๆไม่สื่อสารตรงๆว่า อย่างนี้อย่างนี้นะมันเป็นปัญหานะ คือแทนที่ความสัมพันธ์มันจะหวานซึ้งมันจะแบบมันไปได้ดีด้วยดีอะไรเงี้ย มันกลับกลายเป็นแบบต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างคนต่างปล่อยให้อีกฝ่ายนึงเหงาอะไรเงี้ย มันทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้แบบมีความกระชับมิตรอะไรเนาะ แล้วก็ค่อนข้างกลัวด้วยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบบาร์บี้รู้สึกว่าคุณค่อนข้างรู้สึกเหมือนแบบว่าขยับตัวอะไรไม่ได้เลย คือขยับตัวปุ๊บเนี่ย ทำอะไรก็ผิดอะนะคะ ในความสัมพันธ์คือ ทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็รู้สึกเสียใจ ทำอะไรก็ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เลยทำให้ มันเหมือนกับว่ามันอยู่แบบ safe safe อะค่ะ อยู่แล้วกลัวว่าเขาจะดุอยู่แล้วเขาก็กลัวว่าเขาจะว่าทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดอะไรเงี้ยนะคะ มันทำให้เราไม่กล้าที่จะออกความเห็นไม่กล้าที่จะอะไร แล้วก็มีอุปสรรคมากๆในความสัมพันธ์คุณค่อนข้างอึดอัดค่ะ กับความสัมพันธ์นี้คือเหมือนอยู่กันไปเพราะหน้าที่อยู่กันไปเพราะลูกกลัวการทะเลาะกันหนักมากนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ไม่นอน3วันดี4วันไข้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันนี้คือในส่วนของความสัมพันธ์เนอะเดี๋ยวเราไปดูคนรักของคุณกันบ้างเขาคิดยังไงในฝ่ายของคนรักของคุณเนาะ แล้วแฟนคุณล่ะคะเขาคิดยังไงบ้าง เขาก็เหมือนก้มหน้าก้มตาทำแต่งานนะคะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรกับครอบครัวหรือว่าอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ดูเหมือนเขาจะใส่ใจในเรื่องของตัวเองมากที่สุดเนาะ แล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่ามันมีในเรื่องของมือที่3ที่คุณเองก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะมี แต่ว่ามันเหมือนกับบาร์บี้รู้สึกว่าคุณกำลังหลับหูหลับตาเหมือนหลับตาข้างหนึ่งทำเป็นไม่รับรู้อะไรว่าเขามีใครบางทีกลับบ้านบ้างไม่กลับบ้านบ้าง บางทีก็แบบว่ากลับบ้านช้าอะไรกลับบ้านช้าไม่ช้าอย่างเงี้ย คือคุณถือว่าต่อคือเขาไม่แบบไม่เลิกกับคุณหรือเขาไม่ทิ้งลูกทิ้งเมียอะไรแบบเนี้ยก็พอคือแต่ใจลึกๆคุณไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นบาร์บี้รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขาก็มีคนอื่นนะที่ไม่ใช่คุณอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็เลือกที่จะอยู่นะคะเลือกที่จะทนเพราะเขาอะไรเงี้ยส่วนตัวเขาเองก็เป็นคนที่เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะอยากทำอะไรก็ทำอะไรแบบเนี้ยนี่คือนิสัยของเขาเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ไม่ชัดเจนนะบาร์บี้มั่นใจเลย 100% นะ คนไม่ชัดเจนยังไงมันก็ไม่ชัดเจนอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วเนี่ย คือบอกเลยว่า เขาก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ต่อให้แบบจะพยายามสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆคุณรู้สึกอึดอัด เพราะว่ามันนานแล้วนะคะ กับการที่ อยู่ตรงเนี้ยในความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ไม่นอนจับต้องไม่ได้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากที่จะเดินออกมาแต่ก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ คือการเดินออกมามันเป็นสิ่งที่ยากนะคะ การอยู่ต่อไปก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันนะ มันคือคุณรู้สึกว่ามันมีค่าเท่ากันนะคะ กับการอยู่ต่อหรือจะไปอะไรอย่างเงี้ย นึกถึงเพลงเธอหากว่าฉันหายไปอะไรเงี้ย คือคุณก็รู้สึกว่าแบบต่อให้เราหายไปเขาก็คงไม่ตามหรอก เพราะว่าคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีค่าอะไรในสายตาเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณก็รู้สึกถึงความแบบเปลี่ยนไปสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เห็นฉันบ้างไหมในสายตาอะไรเงี้ย หรือฉันไม่เคยจะมีค่าอะไร คือที่ผ่านมาเหมือนคุณสัมภาษณ์เขาอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนคุณคุยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เหมือนคุณพยายามกับความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว คุณไม่ได้รู้สึกถึงการแบบที่เขาแบบจะ take action หรือทำอะไรเพื่อคุณบ้างเลย คือเหมือนแบบเขาเป็นฝ่ายได้รับอยู่ฝ่ายเดียว แล้วคนให้อยู่ฝ่ายเดียว มันก็รู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเราก็ไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้ มองอนาคตไปมันก็ไม่รู้จะไปได้ดีไหม คือคุณก็อยากที่จะไปหาอะไรที่มันใหม่ๆ มากกว่ามองหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ตอนนี้บาร์บี้รู้สึกว่าตัวชาวราศีพฤษภก็ค่อนข้างที่จะเปิดใจมากขึ้นนะคะ หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าถ้าสมมติว่ามีคนใหม่ๆที่มันดีกว่าเข้ามา คุณก็เลือกที่จะไม่ได้ปิดอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้คืออาจจะยังไม่เคยหรือยังไม่ได้เจอใครที่คุณรู้สึกว่ามันจึ้งหรือว่ามันใช่เท่าคนคนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังคนคนนี้ก็ยังยืนหนึ่งสำหรับคุณ แต่ว่าบาร์บี้ก็บอกเลยว่าความไม่ชัดเจนนะคะ คือคำตอบที่ไม่ชัดเจนตอนนี้มันก็ไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะ สำหรับคนที่ โสดเลยนะคะ โสดสนิทเลยนะคะบาร์บี้ก็มองว่า คนที่โสดสนิทเลย มามี่มองว่า คุณยังคงลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะ มันมีคนคนหนึ่งที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปไม่ได้ แต่บาร์บี้รู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือว่าเป็นคนที่มีแฟนแล้ว คุณรู้สึกรักเขา แล้วก็ยังคงเก็บเขาไว้ในใจทั้งที่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ ลึกๆคุณยังคงรอเขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นชัดว่าเป็นแฟนเก่าหรืออะไรหรือเปล่า แต่ว่า คือมันก็ขึ้นมาว่าคุณยังคงมีคนคนนึงแหละที่อยู่ในใจของคุณที่ยังคงแบบ อยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเหมือนแบบเก็บความรักหรือความรู้สึกดีๆเนี่ยให้กับคนคนนี้อยู่นะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครเป็นจริงเป็นจังเข้ามานะคะ คุณยังคงรู้สึกว่า ยังอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้ ยังมองว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับตัวคุณอยู่นะคะ แล้วก็อยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ก็ยังคงไม่ได้รู้สึกว่าแบบ รู้สึกชอบใครหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ยังไงก็คือในความรู้สึกของคุณก็ยังคงเป็นคนนี้ที่ยังอยู่ในใจของคุณอยู่เสมอเนาะ แล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่าตัวคุณเองก็เหมือนประมาณว่า พอมีคนเข้ามาคุณก็กลัวเหมือนกันนะคะ กลัวการมีความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะเพิ่งเจอความรักสามเศร้าหรือการจบแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว เหมือนหัวใจของคุณมันก็ยังอยากที่จะเก็บใจเอาไว้ในลิ้นชักนะคะ คงไม่เจอแล้วรักแท้อะไรเงี้ยมาเป็นเพลงอีกแล้ว ก็คือยังคงไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ใจลึกก็อยากมีนะ แต่ว่านึกถึงเพลงพี่เป๊กผลิตโชคนะคะ ที่ร้องว่ามันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะอะไรของมันเนี่ยแหละ <laughs> สักอย่างนึงนะคะ นึกมันชื่อเพลงอะไรนะ เดี๋ยวมาบี้ search ก่อน มันยังไม่พร้อมที่จะรัก มันอยากพัก มันไม่พร้อมจะรักใครอะไรเนี่ย มันยังไม่พร้อมที่จะรัก ชื่อเพลงว่ามีหัวใจแต่ไม่อยากรักนะคะ ของพี่เป๊กผลิตโชค ก็แบบ ยังคงไม่พร้อมอ่ะนะคะ ยังคงเป็นแฮงแมน ยังคงรอคนเก่าอยู่ แล้วก็ยังคงไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่เจอมามันก็หนักมากๆนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนคอร์สไหน หรืออยากซื้อของก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย